กลับเช้านี้ค่ะ ลงไปลงไปลงไป
ฮะ
เข้าไปวนไหม
เข้าเหรอไปดิป่ะ เวลาเหลือ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ไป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  กลับไปแล้ว ฮ่า
คุณลุงลำไทยเก๊กยังไงคุณลุงลำไทยเก๊ก
นะ
สวัสดีค่ะเจ้าของร้านสวัสดี
อ๋อ
แวะมาทักทาย
<laughs>
กะจะย่องมาแอบถ่ายลำไทยเก๊กซะหน่อย
ผมบอกว่าอยู่วัดถั่วแล้วยังร่อนกันอยู่นี่อีก
เข้ามาทักทายสวัสดีนะคะพี่ๆนักวิ่ง
สวัสดีครับ
มาเซลฟี่พี่โต
<laughs>
น่ารักสุด ไม่ได้มาน้ำอ้อมนานมาก ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันหน่อยค่ะ กับการปั่นส่งท้าย ร้อยโลพอวันนี้เบาๆ สี่หน่วยนะคะไปตอนนี้หกโมงสี่สิบสองนาทีจะปั่นจากวัด ถั่วทองเจ็ดโมง ไปวัดวัดอะไรนะวัดตรงตลาดก้งโค้งนะคะ
วัด
ไปไปแวะตรงนั้นก่อนที่แรก
วัดอะไร
ใช่ แต่รู้ว่าอยู่ก่อนถึงวัดต่อตลาดก้งโค้งเราจะไปทำบุญกันตรงนั้นนะคะผมไป
ตั้งโค้งเหรอ
นักปั่นสามร้อยจะลากไปนะคะจนถึงศูนย์ศิลปาชีพนะคะหลังจากนั้นไม้สองก็จะเป็น คุณโปนะคะ แล้วก็คุณโปก็จะลากถึงถึงไหนนะ
ถึงบ้าน
ถึง <laughs> เฮ้ยสามร้อยต้องลากไปจริงๆสามร้อยต้องลากขาไปแล้วให้โปลากขากลับ ออกเดินทางกันค่ะ เส้นทางปุ๊บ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  สลับหัวลากกันแล้วค่ะ ยาวๆไปค่ะ ลมดีมาก แดดก็ดี เดี๋ยวก็เตรียมตัวเลยเดี๋ยวไปเปลี่ยนตรงร้อยแปดสองแล้ว เดี๋ยวเราจะลากไปถึงวัดเอง สามสิบโล ตอนนี้เจ็ดโมงสี่สิบหกนาทีกับการแวะเข้าห้องน้ำเติมน้ำของเรา จุดมุ่งหมายของเราคือ วัด ไปทำบุญส่งท้ายปีกันนะครับผมไปอาหลง ไปไหม สู้ๆ ไปพงลากต่อ แปดโมงตรงเป๊ะณจุดจุดนี้ อีกสิบห้าโลเราก็จะถึง ที่บ้าน สี่สิบเอ็ดโลนะตรงนี้
ไอ้นั่นไงที่ว่า เป็น
ช่วงเวลา นี้ แปดโมงสี่สิบสามนาทีครับผมนะครับขากลับเราจะไปกับพี่ๆเขาไปอาหลงเดี๋ยวโปตามแตกหนึ่งเสียเบียร์ครับประจำสัปดาห์นี้ได้แก่ ได้แก่ <laughs> คาเซ่ของเราครับอาหลง <laughs> แตกหนึ่ง ผู้หญิงกับผู้ชายที่ไปช่วย
ผมผมไม่ได้คงไปแล้วสามตัวนั้นไปแล้ว
โปศึกษาเอ้ยโปโปพงศึกษางานกับโป ลิศ วิธีการสูบยางที่ถูกต้องนะคะแล้วก็ โปหลงก็ได้ <laughs> อ้าว ดึงนี่ค่ะดึงตีนแมว
ดึงตีน กบ
อืม
ปล่อยรถลงไปเลย
แล้วก็ปล่อยรถลงไปป๋อง
เหรอ
แล้วก็ล็อกเลย ศึกษาดูงานค่ะศึกษาดูงาน <laughs> เอานิ้วมาโชว์เลยค่ะ <laughs> พูดไม่เป็น <laughs> ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่
ไอ้ปล่อยปล่อยโซ่อะ
เป็นเวลาเท่าไหร่
ยังจำไม่ได้เลยที่โปทำอะ
เวลา
เท่าไหร่
ที่ปล่อยโซ่ลงมาเลยอ่ะ
สิบโมงสิบห้าป่ะ
ที่คล้องแล้วปล่อยโซ่ลงมา
กินส้มตำกันสามแยกเอาลงนี่รถมาแล้วค่ะ รถมาแล้วค่ะป่ะหัวลาก
ที่โปทำที่ว่า คล้องแล้ว
ด้วยไก่ย่างสามแยกไปกินกันเป็นไงบ้างคะหลงวันนี้กับเก้าสิบโลก่อน ถึงวัดทัวร์ก็ร้อยโลพอดี
ทริปแรกบอกเลยทริปแรก
ทริปแรกของการพักผ่อนมา
พักผ่อนมา อย่าอย่าเวอร์
โอเคป่ะกินได้คนละ
ทริปแรก
ข้าวเหนียวคนละห่ออ่ะพงเอาไม้ขวัญห่อหนึ่ง
ทริปแรก
ตัวครับรวมตัว รวมตัวนักปั่น ใต้สะพาน คุณชวนนท์ครับ เมื่อออกหกโมงก็มาเจอกันที่ <laughs> น้ำอ้อม นี่ครับโปรเมล เจอกันปีหน้านะคะ ส่งท้ายปี
เอาข้างไหนข้างหลังมั้ง
อ่ะลองเจอกันปีหน้า โน่นวัดข้างหน้าไม่ใช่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 
เดี๋ยวว่าเข้านี่เมื่อกี้ฝัน อ้าวยังไม่ใช่เหรอ
จ้ะ อ้าวหอโปรเมลจอง เราไปเลยนะ ขณะนี้เป็นเวลาเที่ยงครับ จบทริปเที่ยงครึ่งวันนี้ไม่ได้คะแนน เลย ไป ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับหนึ่งร้อยสิบสองกิโลจ้า
One, two, three, four.